สวัสดีครับ ช่องนุดาพาจ๊วดนะครับ มาชมบั้งไฟ ของทีมงานนะครับ ราคาที่แปดสิบสองร้อย เก้าสิบสองร้อยโอ้ นี่ครับ เก้าสิบไหลสองร้อย ทำการมัดหางนะครับ
นี่มันโชคนงรักวะอ๋ออันนี้
แม่นแม่น
แมนครับแมน อันนี้สายหาร้อยอันนั้นสายสามร้อย
ฮะบางนี่
ส่วนนี้สายหา
นี่สายหาเอามาเป็นบางนั่น
แมน ไม่ใช่จุดจะบังอยู่
โชคนงรักว่ามันยังไม่นำก็
ไม่ใช่จุด
ว่าอะไร
อันนี้สายหาบ่
แมนครับอันนี้สายหาร้อย โชคนงลักษณ์บวกนุดาพาจ๊วด
ทั้งฐานรุ่นล้อนะครับ สายค่ายสายหาร้อยนะครับ โชคนงรักบวกนุดาพาจ๊วดนะครับ ราคาที่
เก้าสิบสองร้อย
เก้าสิบสองร้อยนะครับ
อืมเก้าสิบสองร้อยนะครับ
เก้าสิบสองร้อยนะครับ รุ่นล้อนะครับธิดาโอกนุดาพาจ๊วด
เราไปลุ้นกัน
บวกโชคนงรัก
นะครับ
บอถาบอร้อยนะครับให้โชคดีครับหนึ่งสองสามปล่อย
โชคนงลักษณ์บวกนุดา
นั่น นั่น
โอ
นั่น้ แต่จังหวะแรกออกตัวสีน้องๆนะครับ ยอดคอกับไปม้วนนิดๆน้อยๆนะครับ ลากตัวเจ้าของลงมานะครับโชคนงรัก ประเภทเบรกกับประเภทเบรก เอ บี เอส ด้วยกันครับบ้างนี้นะครับ ตัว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 ไปน้องๆก็ถือว่า เริ่มขวางเริ่มเบาได้แล้วนะครับโชคนงรัก บวกนุดาพาจ๊วด